สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ กาแฟบอดี้เชฟ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมแอล-คาร์นิทีนนะครับ ซองใหญ่อย่างนี้นะครับ มีซองเล็กๆทั้งหมดห้าซอง แต่ละซองน้ำหนักสิบห้ากรัมนะครับ ซื้อมาในราคาห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป คอลลาเจนจากปลาทะเลได้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อินูลิน ครีมเทียม สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากตังกุย สารสกัดจากผลส้มแขกนะครับ และก็มีวิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน บี สิบสอง วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ผลิตโดยบริษัท King Coffee จำกัดนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงร้อนให้ดูแล้วนะครับ ผงกาแฟหนึ่งซองนะครับ สิบห้ากรัม น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ข้อดีของกาแฟนี้นะครับ มีใยอาหารสูงนะครับ สามพัน มิลลิกรัม คอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟบอดี้เชฟ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมแอล-คาร์นิทีนนะครับ โอ้ กาแฟดีมีประโยชน์เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ